Welcome to พีพิม
Welcome to PPM Channel
Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับบ่องนะคะ ใน recap เพลง
skrrt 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 กี้ที่กลัวผึ้งอะแกล้งครับผึ้งแค่เนี้ย
Skirt เราเหมือนเป็นผู้หญิงที่ต้องปกป้องเธอแมลงสาบกูก็ไม่กลัวอะไรกูไม่จิ้งจกอะไรก็ไม่กลัว
แมงสาบเราก็ไม่กลัว
ผึ้งเราก็ไม่กลัว
เราแค่ไม่อยากจะฆ่าพวกมันเดี๋ยวมันไม่อยากบาปไงให้เธอทำบาปแทน
โอ้ได้เหรอวะแล้วกูจะยกมือสาธุทำไมโอเคทุกคนเพลงนี้มีทั้งความเฟี้ยวความเท่ความน่ารักคือเท่หมดอะจริงๆคือการแต่งตัวอะสีดำแบบเป็นคลาสสิกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วจะบอกว่าตอนนั้นนิวบัตที่ถ่ายคู่กันแบบสี่น้องสี่คนนะนิวบัตปัญญาลามาสูนซัมดองที่ถ่ายคู่กันกับ
อืมอืม อืม อืม
bambam บอกว่าหล่อพอกันเลยนะจริง
เทียบได้เทียบได้เออ
เฮ้ยคือแบบได้นิวบัตนี่ก็คือแบบ ได้นะอย่างนี้เลยนะคะ
อืมอืมนิวบัตตัวสูงด้วย
ใช่แล้วคือแบบดูเท่ว่ะนิวบัตหนูลองไปเดบิวต์นู่นไหมเกาหลีไหมพี่ก๊อฟส่งไปหน่อยแล้วก็ MV เป็นก็คือรถใช่ไหม
เออ เออ เราชอบตอนที่นั่งกินปิ้งย่าง
อ๋อปิ้งย่างอ่ะ
เราว่าแบบเราเป็นไฟแบบนีออนนีออนหน่อยอะเฟี้ยวดิ feel มันได้
feel มันได้เพราะอะไรเหรอคะชอบพี่ก๊อฟเนี่ยเขาอยู่ได้ทุก beat จริงๆเนาะเขาคิวทุก beat เขาแบบเหนือทุก beat อะเรานับถือนะเราชาบูเขามากเขาเก่งจริงแล้ว
อืม
bambam ก็ลูกรักเลยนะคะส่วนทางโอมทางโอมก็เท่เด้อแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยซึ่งกำลังจะบอกว่าท่อนของ
อืม
bambam เป็นภาษาอังกฤษแปลผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้เราได้เท่าที่เราได้นะเพราะว่าก็ยากพอสมควรนะ
ใช่ ใช่ใช่ คือเราก็หามาแหละแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้อะบาง
ใช่ ไม่รู้ว่าแสลงจะถูกตามที่เราแปลหรือเปล่า
เออ บางทีมันก็เป็นสำนวนของเขาหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะ
ใช่ Oh no dino slow
โอ้โหร้องให้ฟังเลยเหรอ
<laughs> จำได้แค่ oh no
อืม
<laughs> drive too slow คือแบบอ่ะขับไปช้า
ไม่กูไม่ขับช้า
อ๋อไม่กูไม่ขับนะ Two on the dash hit the pedal let's go อันนี้คือเหมือนเขาบอก
ไดโนสโล
dash นี่คือแบบเหมือนรีบอะ
ฮอนด้าแดดหรือเปล่า
ไม่น่าใช่อะที่ละอันนี้คือ Lambo เด้อ
สเกิร์ตฮอนด้าแดด
Lambo เด้อ
เออ
pedal นี่แปลว่าเหยียบซึ่งความรู้สึกบูมคือ two on เนี่ยไม่แน่ใจว่าหมายความว่าแบบสองคนหรือเปล่าหรือว่า
ก็อาจจะใช่นะสองคนอยู่บนรถรีบไปแบบเหยียบไปอย่างแรงเลย
เหยียบ ใช่เหยียบคันเร่งให้แบบว่าไปเลยอะแบบไม่เห็นฝุ่นอะ
เออ
oh no drive light slow
ขับรถเหมือนกับว่ารถเนี้ยขโมยมาอะไรเงี้ย
อ๋อใช่คือเหมือนแบบรีบอะ
ก็คือเออหนีอ่ะหนีทั้งหมดคือขับเร็วมาก
หนี Man on force give him leg on road ก็หมายถึงขับรถด้วยความโกรธเหมือนแบบโกรธนี่แปลว่าแช่แข็ง
Man on Four เนี่ยอาจจะแบบว่าการขับรถเร็วของเขาเนี่ยมันทำให้คนส่วนมากนี่คือตัวแข็งไปเลย
อะ อ
เออ๋
อแต่มันเป็นคือขับรถด้วยความโกรธอะเนาะแล้วเขาแบบเหมือนขับรถด้วยความโกรธบนถนนท้องถนน
เดานะครับเดานะครับ พอเขาขับด้วยความเกรี้ยวกราด
เกรี้ยวกราด
เออ
Oh no bad thing next me
สิ่งที่ไม่ดีอยู่ข้างๆฉันอาจจะเป็นของอะไรอยู่เบาะข้างๆหรือเปล่า
<laughs>
เออไม่รู้ว่าอันนี้
Call my phone name pop up sexy Call my phone นี่หมายถึงแบบ
โทรมาหาฉัน
โทรหาฉันแล้วชื่อ
ชื่อที่เด้งขึ้นมาที่หน้าจอฉันมันเป็นว่าเซ็กซี่ไง
เด้งมา sexy pop up เด้งขึ้น มา
sexy girl อะไรเงี้ย
ใช่ Oh no checks my message ดิดู DM หน่อย
ดูข้อความ
I offload hope I don't wreck it
เขาเช็ค message อยู่ไงดูข้อความอยู่ตาก็เลยไม่ได้มองถนนเขาหวังว่าเขาคงไม่ทำให้รถคันนี้กลายเป็นซากนะไม่ทำมันพังนะ
อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรจะได้ไม่ไปชนคนอื่นอย่างนี้ไหม
เออแต่คือหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแต่ว่าตาดู message อยู่นะคือไม่ได้ดูถนนนะ
อ้าวอันตรุยมาก
เออ เดานะครับ อันนี้ทุกอันทุกอันคือผมว่าแปลตามความเข้าใจนะถ้าผิดอันไหนคอมเมนต์บอกผมด้วย
เออนี่เดานะ ใช่ ได้ค่ะ Skrrt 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 on the road right skrrt skrrt บนถนนชอบฉันชอบซิ่ง
อืม
Catch me on the road right skrrt skrrt
จับฉันให้ได้บนถนนนะ
ฉัน บนถนน on the road right skirt catch me on the road ต่อไปนี่น่าจะท่อนของ
fucking โล
ปกิกอบนะคะ skirt กับแก๊งตั้งแต่รถฟีโน่แต่วันนี้แก๊งกูอยู่ในลิโม
คือแต่ก่อนก็คือเป็นแก๊งฟีโน่มอไซค์ฟีโน่นะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นลีโม่น่าจะเป็นลีมูซีนนะ
อ่ะ ใช่ประเดี๋ยวนี้ ใช่ คุย business อยู่ในเบนซ์วีโต้เป็น
คุยงานคุยธุรกิจ
พรีเซนเตอร์มิซูเลย skrrt อีโว F Hero เรียกกู CEO ใช่ว่าเขาเป็น CEO เนี่ย High Cloud CEO ล่ะ
อืมอืม
Number one on the chart ทุกคลื่น radio radio
ชอบความเรดิโอนะ
radio ใช่
CEO radio อืม
radio ใช่สระโออ่ะ
อืม
ติดขึ้นวิทยุทุกอย่างทุกคืน
อืม
เห็น rapper อยากมี rap fame อยากมีแบบอยากมี scene อ่ะกูเลย
อยากมีซีนอ่ะเออแล้วไอ้ fame ชื่อเสียงหรือเปล่าอันเนี้ย famous
น่าจะ อ๋อใช่แหละ กูเลยแซงพวกมันอยู่ใน rap game เสียงท่อมึงมันเสียงเล็ก เสียงเครื่องกูเหมือนเสียงเพชรนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวเออคือเปรียบเทียบแบบเสียงของกูนี่คือล้ำมากอะ
บอกเพื่อนมึงอย่าเสียงเก๊ก ตอนกูเขียน rhyme เหมือนกูเขียนเช็ค อันนี้ก็เฟี้ยว
เหมือนแบบลามเขามันคือเงินอะนะ
Connect Bam Bam from Bangkok to Seoul ติดต่อแบมแบมแล้วก็คือเชื่อมสัมพันธ์แหละเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตี
เชื่อมเออ เออระหว่างกรุงเทพกับโซล
ตามเราไม่ทันเพราะพวกนั้น too slow เพราะพวกมึงช้า
ช้าเกินไปทูโซล
เห็นน้องน่ารักชวน skrrt skrrt you know
อ๋อบอกว่ากลับขับอยู่ไม่เห็นน้องน่ารักไปกับพี่ไหมน้อง
ว่าควรกลับกับใคร cause we ready to go กับ
น้องควรจะรู้นะว่ากับพี่มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
เป็นกูกูไปกับอย่างเงี้ย
เออใช่
ยังอมนะคะ เมื่อก่อนนั่งรถเมล์แต่กูไม่จมปลัก
เออชอบอันนี้แต่ก่อนนั่งรถเมล์แต่กูไม่ได้แบบอยากจะนั่งรถเมล์ไปทั้งชีวิตอะ
ตลอดช่วยใช่ สมุดเขียนเพลงกูวางไว้บนตัก
ตอนนั้นอยู่บนรถเมล์เขียนเพลงไปด้วย
เนาะ feel นั้น
เออ feel เหมือนแบบ NWA อะไรในหนังแบบว่าระหว่างทางก็เขียนไปด้วย Eminem อย่างเงี้ย
เมาแทบตายก็ไม่โดนจับเพราะตอนนี้กูไม่
อืม
skrrt เองสัตว์กูมีคนขับโอ้อันนี้แบบขิงสดจริงให้เพื่อนกู
โคตรเฟี้ยวอันนี้ เออ
skrrt skrrt pull up to the club เห็นเธอ twerk twerk twerk
ให้เพื่อนกู skrrt ก็คือให้เพื่อนกูเป็นคนขับ pull up to the club ก็คือพอไปถึงคลับก็เห็นเธอแบบ twerk ละ twerk อยู่ละ
ถ้าเธอทำตัวเป็นทรงซอ so that thug love หัวจ่าย BKK แดคอมมีทรง A
อืมก็คือถ้าเกิดว่าผู้หญิงอะตรงซ้อเงี้ยเพราะงั้นรักครั้งนี้มันก็คือ thug love รักแบบอันธพาลเออแล้วกูเนี่ยระดับหัวจ่ายของกรุงเทพเออ
อันธพาลแล้วเราก็เรียกพวกเรา เรียกเราว่าทรง A นะคะทั้งหมดเท่าไหร่ให้ผมเป็นคนเปย์ความรู้สึกมันเหมือนตอน
ใช่
rap battle แล้วคนเฮดนี่ช่วงยังอม
อ๋อ
rap battle
คืออารมณ์แบบว่าพอจ่ายตังค์ไปปุ๊บคนแม่งก็เฮเหมือนแบบอารมณ์แบบคุณ
ถูก
rap battle แล้วปล่อยพันนะ
ใช่ค่ะ และทุกคนในแก๊งกูทำตั้งแต่ June ไปจน May ก็คือเหมือนปีนึงก็ทำไปเรื่อยๆ
June คือมิถุนาเออ June ไปจน May ใช่ปีหนึ่งถ้าเมย์ไปจน June มันจะแค่เดือนเดียวไงแต่
ใช่ค่ะ
June ไป May คือต้องวนมาปีหนึ่งเออ
ใช่ก็ปีนึงไง แต่เป็นคำที่แบบเขาเอามาสัมผัสแบบแปลกอยู่นะ
อืมเออ
คือไม่ใช่มกราไปธันวาอันนี้นี่คือ June ไป May ดิถ้าเธอยอมรับแก๊งเราไม่ได้สุดท้ายก็คงต้องโดนเทนะ
เออใช่ใช่
รับเราได้ปะล่ะงี้
อ่า ใช่รับไม่ได้ก็ลงจากรถไป
นกไปได้
รถกูเต็ม
นะ <laughs> ต่อไปนะคะท่อนของน้อง bambam นั่นเอง
bambam
Catch me on the road จับฉันให้ได้อยู่บนถนนนะ Now that we go we don't do it slow คือตอนเนี้ย
ที่กูจะไปอ่ะกูไม่ช้ากูไปอย่างรวดเร็ว
ไม่ช้า Watch me do my show ให้ดูฉันตอนที่โชว์
เออดูโชว์ของฉัน
Like it when you move so follow my flow count it two three four
two three four นับสองสามสี่
Flying to the moon can't even follow
กูบินไปถึงพระจันทร์มึงตามไปไม่ได้หรอกใช่ไหม
บินไปเป็นพระจันทร์ใช่ Ready say wow สาวๆบอก wow
เออ
looking so good you know I'm a delight ทำไมเท่จังเฟี้ยวจังอะคะ
เออเออน่าจะมานั้น
All of you keep it down low
อันนี้ไม่รู้ down low คือต่ำลง
ต่ำลง
ต่ำลง all of you down low คือ
พวก
คุณต้องไม่รู้ว่าต่ำลงงี้ป่ะกดหัวลง
เขาอะ หรือพวก ถ้าสมมติในทางนั้นนะหรือว่ามาตรฐานของพวกคุณต่ำลงนี้หรือเปล่า
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้นะคะประโยคนี้ต่อนะคะ Don't ever step in my zone
คืออย่าแหยมเข้ามาในถิ่นกูอะ
ในทีมของฉันใช่โซนของฉันนะคะ Get ready and turn off your phone
เออ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ปิดโทรศัพท์ของคุณซะ
ใช่ค่ะ You know I keep it down low เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ ยคืออะไรวะคือยังคงเหยียบให้มันตักเหยียบจนมิดเสมอว่า
ใช่
down low ไม่รู้นะ
Oh low low ready to go yeah I don't care about tomorrow
กูไม่สนใจวันพรุ่งนี้วันนี้กูจะซิ่งอ่ะ
ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ใช่ค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดประมาณนี้นะคะทุก
ไม่ใช่ทำวันนี้ที่สุดว่าวันนี้คือเขาซิ่งมากไงที่รักเออเขาไม่สนหรอกว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นยังไงจะอยู่หรือตาย
อ๋อ วัน อ๋อ อ่ะ โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะประมาณนี้เราแปลผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนชอบ
ใช่ใช่แก้ให้ด้วยแก้ด้วยถ้าใครรู้นะครับว่าไหนผิดแปลว่าอะไรกันแน่
ใช่ ใช่ เหมือนในคลิปของวันมิวเงี้ยอะไรที่เราผิดอะไรเงี้ยเขาก็มาแก้ให้นะ
เออใช่ช่วยกันนะครับทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงนกเสียงกาอะไรก็เป็นธรรมชาติอะเนาะเราจะไม่ใส่ sound อะไรเยอะแยะนะคะก็จะเอาเสียงนกเสียงกานี่แหละเป็น
อืม
sound ของพวกเรานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้อะเนาะก็อยู่ไปก่อนอยู่ที่เที่ยวก่อน
เออ อืม ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่ากรุงเทพตอนนี้ก็ติดก็เป็น 40,000 แล้วนะ
อืม
30,000 40,000โอเคทุกคนจบกันไปแล้วคลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เรามีมาเม้นพูดคุยกันนะคะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยนะคะไม่ได้ทำอะไรให้ใครก็อย่าน้อยใจนะเอาจริงๆอย่ามาแบบน้อยใจนู่นนี่นั่นคือบางทีไม่ทำเพลงนู่นเพลงนี้คุณก็เข้าใจเราด้วยเรายังเข้าใจคุณเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
บายบายครับบ๊ายบาย
บาย